ที่จะปฏิบัติบูชาพ่อท่านเราก็ฝึกมาตลอดตั้งแต่พบพ่อท่านแล้วอะแล้วก็พ่อท่านเคยพูดคำหนึ่งตอนที่พ่อท่านไปที่บ้านเราที่บ้านพืชผักเราถามพ่อท่านบอกว่า อย่างพระพุทธ ท่านพุทธทาสอะ เราทำว่างไม่เป็นพ่อท่านจะสอนให้เราทำว่างยังไงพ่อบอกว่างจากกิเลสจากนั้นเราก็รู้จักลดละกิเลสเราเป็นอะว่างจากกิเลสแล้วเราก็เลยเริ่มทำมาตลอดจนมาบัดนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหเราทิ้งอะไรไปได้เยอะแต่จะตายแล้วเราก็จะมาตายตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่า เราต้อง ทำให้ได้ที่พ่อท่านสอนอะ ไม่สุขไม่ทุกข์อะแล้วว่างจริงๆว่างจากกิเลสเราก็จะพยายามให้ถึงจุดนั้นณบัดนี้เราก็ค่อยทำการปฏิบัติธรรมก็คือค่อยๆลาดลุ่มเหมือนฝั่งทะเลค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ